มิ้นนะคะ ไปพลิกชีวิตกันที่ประเทศเกาหลีกันเลยค่ะ ยินดีด้วยค่ะน้องมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ่มอนงค์แสงปกค่ะ Let Me In Season 1ค่ะ ก็ตอนนั้นก็แอบเสียใจอยู่นี้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปต่อ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะน้องเขามีปัญหามากกว่า ก็ได้ทำฟันค่ะ แล้วก็ได้ทำตา ทำจมูก ทำปาก และทำหน้าอกค่ะ เมื่อก่อนตาจะหนังตาตกค่ะ ก็ได้ทำการแก้ไขทำตาสองชั้นให้ แล้วก็จมูกดั้งหักค่ะ จมูกบาน ก็ได้เสริมจมูก แล้วก็ตัดปีกจมูกค่ะ ปากก็ได้ทำปากกระจับให้ค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นคนปากบนหนาค่ะ ก็เมื่อก่อนคือดูไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ดูดีขึ้น มีแต่คนชมว่าสวยขึ้นค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ คือรูปเมื่อก่อนนี่แบบหลอนเลยค่ะ <laughs> เห็นแล้วยังแอบตกใจตัวเอง แต่ตอนนี้กล้าขึ้นโปรไฟล์ค่ะ มีแต่คนชมว่าน่ารักค่ะ ก็มีค่ะ ไปเจอพี่คนหนึ่งค่ะ คือเจอกันครั้งสุดท้ายคือปีที่แล้วค่ะ เขาได้มาทักว่า เฮ้ย นี่แกเหรอ หน้าตาแกเปลี่ยนไปนะ ดูดีขึ้น สวยขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นค่ะ หนูอยากขอบคุณคุณหมอเป็ดมากนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ทำฟัน เพราะว่าหนูคงไม่มีโอกาสที่จะได้ทำฟันเอง หนูต้องขอบคุณคุณหมอมนัสมากนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น ดูดีขึ้น มีความมั่นใจในการติดต่องาน และมีการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมากค่ะ ขอบคุณค่ะ